เกรทตุ้ยสองหนุ่มที่หลงไหลในยานยนต์พอได้เข้าฉากกับรถโบราณก็เป็นปลื้มแทบไม่ลงรถไปไหนเลยแล้วค่ะโดยเฉพาะหนุ่มเกรทที่นั่งในรถเพลินจิตไม่ยอมลงเลยล่ะจนหนุ่มบอยต้องไปเรียกค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเย็นกันใหญ่นะมึง เฮ้ยเฮ้ยเข้าบล็อกเข้าบล็อก เพลินเพลินยัง เพลินไปนะเพลินไปนะ เพลิน
เอ๊ะมันจะเย็นได้ยังไงล่ะคะบอยในรถคันนั้นมันน่าจะร้อนมากกว่านะคะเพราะว่าใช้แอร์กี่พึ่งลมธรรมชาติอะค่ะ
พี่เกดร้อนไหม
เย็นมากมาดูแอร์ดิ
มีแอร์ด้วยเหรอ
มาดูดิมาดูดิ เดินหน้าเดินหน้าคือเอาแอร์บ้านมาคือเอาแอร์บ้านบ้านบ้านมา
<laughs> เล่นเอาแอร์บ้านมาติดไว้ในรถขนาดนี้ก็เลยเอองานนี้ไม่เย็นก็บ้าแล้วถึงว่าไม่ยอมลงจากรถกันเลย